ศาลจังหวัดแม่สอดนำส่วนราชการในพื้นที่ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทย เนื่องในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
นายวัชระ จิรติเจริญ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอดเป็นประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและมีพระครูไพโรจน์ศาสนานุกูล เจ้าคณะอำเภอแม่สอดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า เนื่องในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีคณะสงฆ์สามเณรและพุทธศาสนิกชนพร้อมปวงชนหน่วยงานทุกหมู่เหล่า ในพื้นที่อำเภอแม่สอดเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ด้วยอำเภอแม่สอดร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอแม่สอด ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าเนื่องในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดแม่ตาว ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด โดยมีข้าราชการและพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้พิธีเจริญพระพุทธมนต์ทุกวันเสาร์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในรัชกาลที่ เก้า เพื่อความเป็นสิริมงคลของประเทศ จะจัดขึ้นทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาพร้อมกันทั่วประเทศ ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งพิธีเจริญพระพุทธมนต์ดังกล่าวเป็นการนำหลักทางพระพุทธศาสนาไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีสติ เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี และเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ และเพื่อความเป็นสิริมงคลของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า